เออ ถ่ายคลิปเลยแล้วก็ค่อยๆพลิกค่อยๆพลิกจะได้มีทุกทุกไอ้นี่ทุกมุม
ไอ้อุ่นแล้วเหรอ
ลำบากมากมีมือเดียว ใช้มือได้ไหม
เฮ้ยมันต้องเนี่ย
กูรู้สึกแบบ
ใช้มือก็ได้เพื่อนไม่แอลกอฮอล์นะ
แอลกอฮอล์ก็เอาไม่อยู่แล้วจังหวะเนี้ย
แหกแค่นั้นมันจะรู้เรื่องเหรอ
เหมือนกูทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับหัวใจอยู่เลยอะ
ขอนวดขอนวด
ไม่ถนัดมึงเข้าใจปะ
เพื่อนมีถุงมือหมดยังอ่ะแล้วถุงมือหมดแล้ว
วางเลย
ใช้มือเลย
ใช้มือเลย มึงอย่ามาเกี่ยงไอ้หน้าที่เป็นหมอต้องอะไร
มีคนใช้มีใครใช้มือบ้างไหม
เป็นหมอต้องกินได้ตากล้องไง เป็นหมออะไรแล้วจะไปเรียนต่อหมอไม่ใช่หรอ
มี
ก็แล้วสิก็ทำ
กลุ่มข้างๆ
ก็จะ ก็ก็อะไรก็อะไร
อย่าเลยเพื่อน อย่าเสี่ยงเลย
ไม่ได้เรียนนะแต่เป็น
งั้นเดี๋ยวเราจะฝั่งนี้ให้เพื่อนแหก
อยากให้นิ้วน่าสวยเหมือนในถุงมือมั่งแบบเรียว
กูไม่ถนัดว่ะ
นี่น้องออกแล้ว ๆโอ้ใช้คำว่าน้อง ทำไมอ่ะ กินแล้วมา
ที่กูเขาแหก
มานานละมานานมานะ
ตั้งนานแล้วไม่
ได้ถ่ายแล้วปะ
ถ่ายถ่าย
ลมมันไม่ตีมาทางเราอะ
เผื่อไว้ก่อน
โอเค
ตีสองฟองเลยตอนเนี้ยรู้สึก
แล้วก็ดูศึกษาโครงสร้างภายนอกตามนี้
อ่ะ
เพื่อนมีทิชชู่ไหม ไม่มี
อ่ะดูเราทำ
แล้วน้ำด้วยสงสารเพื่อน
อันนี้เราถ่ายตรงนี้แล้ว
ศึกษาโครงสร้าง
เราถ่ายตรงนี้แล้ว ถ่ายแหกแล้ว
เลือดหรือน้ำอะไรไม่รู้อะ
เอ้ยมิวหยุดถ่ายวิดีโอก่อนดิ
ตรงไหน
เดี๋ยวเป็นรูปหยุดถ่ายวิดีโอก่อน
เอาเร็ว พลิกพลิกพลิกนี่ไงกูจะถ่ายตรงนี้ให้เนี่ย
อ๋อ
คือถุงมือมันกำลังจะ
เอา
เฮ้ยใครขัดบ้างใครขัดบ้าง
ยังไม่มี
ตอนนี้จะทำอะไร
ถ่ายแหวกอีกแล้ว
แล้วมือข้างที่ไม่ถนัด
มันซึมถุงมือแล้ว
มัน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 เหมือนในนั้นเลยอ่ะ มันเหมือน
เออเราไม่ได้เล่น
มันเหมือนสิ่งนั้นอ่ะ
เออ กูเข้าใจ
ก็ช่วยกันดิ ให้ความอบอุ่นดิ เราจะนั่งดูนะ ไม่ช่วยอ่ะใส่มือแท้ เอาอะไรก็มันเต็มแล้วอ่ะ
ตายฝั่งนี้ดูหายยัง ตายฝั่งนี้อะคราวนี้เราจะไม่พลาดเหมือนคราวที่แล้วไม่มีรูปเลยใช่ไหมตายห่า
คราวนี้มีทุกรูปอ่ะ
จงอุ่นซะ
แย่เราเลยได้ไหมเนี่ย
หมดยังวะ
สรุปเขาไม่ใช้เขาใช้วิดีโอ
ฟังนิ่มแล้วอ่ะ
เออ
จะร้องไห้
บิดได้ไหม
มือเราจับแล้ว
เอาเพื่อนพอยัง
เรียบร้อย